กามกิเลสนั้นเป็นเหตุให้ กระทำกรรมอีกมากมายต่อไป พระพุทธเจ้าจึงสอนนั้นให้ให้ละ มันละยังไม่ได้ก็พยายามที่จะรู้เท่าเอาทัน แล้วก็เพื่อที่จะให้ละ แล้วก็ เหตุให้เกิดทุกข์ ต่อไปก็ความดับทุกข์ มันต้องมีถึงความดับทุกข์มันจะต้องมี พระองค์ก็ตรัสในเรื่องที่จะให้ถึง เรื่องความดับทุกข์ว่ามันมีอยู่อย่างนี้ เมื่อเห็นความดับทุกข์แล้ว ก็ให้พระองค์ก็สอนหนทางที่จะดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ ก็คือมีมรรค มีองค์แปดประการ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ในความชอบทั้งแปดประการนี้ เป็นหนทางที่จะดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ ก็เท่ากับว่าเจดีย์อันนี้ สูงแปดสิบแปดเมตร แปดสิบ เมตรนั้นเท่ากับอายุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อายุของพระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน สายพุทโธคือหลวงปู่มั่น อีกหลายๆจุด เพราะนั้นคำว่าแปดสิบ เป็นอายุไขของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครมีอายุแปดสิบขึ้นไปแล้วถือว่า มีอายุ เสมอ มีอายุเท่ากับอายุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยกว่านั้นไปก็เป็นบุญ การที่เรา รับพรจากครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ว่า อภิวาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตาโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง คำว่าอายุ นี่แหละเราได้รับอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราไปรับพรก็จะได้รับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา เมื่อเราน้อมรับเอาก็ทำให้เรานั้นมีอายุยืน ด้วยบุญที่เรากระทำนี่แหละ เมื่อเราทำบุญธรรมดา ให้ทานสมาทานศีล สองประการนี้เรียกว่าจุลจุลบุญ บุญเล็กน้อย ไหว้พระสวดมนต์อบรมจิตภาวนา คือไหว้พระสวดมนต์จนกระทั่งเกินสามสิบนาทีจิตมันก็จะนิ่ง ก็เกิดก็เกิดภาวนาไปในตัว เป็นมัชฌิมบุญ นั่งภาวนาปฏิบัติธรรมจนกระทั่งจิตสงบ เป็นมหาบุญ คำว่าจิตสงบนั้นขนาดไหน คณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิเพียงเฉียดเฉียด คือถึงบ้างไม่ถึงบ้าง นี่ก็ได้มหาบุญแล้ว ทีนี้อนันตบุญก็คือฌาน เพ่งเข้าไปถึงฌานแล้วก็เกิดปัญญา ปัญญารู้เท่าทัน ต่อกิเลสทั้งหลายก็กลับมาปรับปรุงตัวเอง มามองดูทุกข์ มาละสมุทัย มาหาหนทางที่จะหนทางดับทุกข์ แล้วก็หนทางที่จะดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ ก็อยู่ในจุดนี้ เพราะฉะนั้นเจดีย์องค์นี้ มีความหมาย วัดแห่งนี้ วัด ป่าวิเวกภูเขาวง มูลเหตุแห่งเกิดเกิดวัดนี้มา ก็มีอดีตเจ้าคณะอำเภอสามรูป มีเจ้าคณะอำเภอภูกระดึง คือพระครูสุมนสังฆกิจ หรือหลวงปู่เปลี่ยน วัดป่าโนนโพแดง นี่เป็นองค์ต้น แล้วก็ชักชวนแนะนำกับพระครูโกวิทสังฆพาน ต่อมาพระครูโกวิทสังฆพานก็เป็น พระเจ้าคุณพระปิยทัศสี เป็นเจ้าคณะจังหวัด รูปที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดรูปที่ห้า แล้วก็เจ้าคณะอำเภอเมืองคือพระครูกิติสารวิสุทธิ์ ปัจจุบันก็คือพระราชสุเมธีกำลังพูดอยู่นี้ จะได้มาดูสถานที่ว่ามันเป็นที่พักปฏิบัติธรรม ก็มาเห็นเดินเข้ามาเดินเข้ามาในป่านี้ ต่อมาก็มีพระมาอยู่ ตกลงกันเสร็จแล้ว ก็มีอาจารย์หอม มาอยู่ที่นี่ แล้วสถานที่นี้ภูมิมันก็ดี ใครมาที่ฐาน ไปซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อหวยก็ถูก เมื่อก่อนนะก็มีคนแวะเวียนมาเรื่อยๆ ต่อมาหลวงพ่อหอมก็มรณภาพไปวัดก็ไม่มีใครอยู่ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากที่หลวง ตา หลวงตาพัน กิตติโสภโณ ท่านสร้างโรงพยาบาลอำเภอนากลาง สร้างตึกสงฆ์โรงพยาบาลอำเภอนากลางเสร็จแล้ว ก็คิดว่าเออเป็นผู้มีบุญบารมี ไปเห็นภูเขาดินท่านก่อสร้างก็โอ้ยมากมายอย่างดี โอ้ขอไปอยู่ วัดป่าวิเวกภูเขาวงเถอะ ท่านก็มาไม่มีอะไรเลยมันมีศาลาเล็กๆหลังเดียวอยู่ที่นั่น อยู่ตรงตรงข้างบนโน่น ก็มาปรับปรุง สิบสามปี จนกระทั่งมีบัดนี้ศาลาหลังใหญ่โต ละโหละโหฐานแต่ละหลังละหลัง เป็นมหึมาทีเดียว ปูด้วยหินอ่อนทั้งนั้นมาจากโน่นทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยทั้งนั้น มาเป็นหมดภูเขาเป็นลูกๆทีเดียวนะมาก่อสร้างอยู่ที่นี่ อันนี้เหตุเกิดอย่างนี้เพราะอะไร เพราะบุญ บุญญาฤทธิ์ของท่านนะนะที่กล่าวแล้วเรื่องบุญญาฤทธิ์ และอนันตบุญที่มันเกิดขึ้นนะบุญ infinity หรือบุญไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่สิ้นสุดเลยถ้าต้องไปถึงบุญชุดนั้น แต่บุคคลที่จะไปทำถึงจุดนั้นนั้นบางองค์ท่านก็ เอาไปทางความเพียรทางปัญญาเพื่อหลุดพ้น แต่บางองค์บำเพ็ญเหมือนพระโพธิสัตว์ เพื่อขนถ่าย สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เร่าร้อนอยู่ด้วยเพลิงกิเลสเหล่านี้ ให้ไปด้วยด้วยกันท่านเป็นสะพานบุญนำไป ไปช้าๆแต่คุณธรรมก็มีพร้อมเสร็จ อาจจะบรรลุคุณธรรม ชั้นใดชั้นหนึ่ง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าว ผู้ที่เป็นอริยบุคคลนั้น โสดาบันปฏิมรรคปฏิผล สกทาคามีปฏิมรรคปฏิผลอนาคามีปฏิมรรคอนาคามีปฏิผลและอรหัตผล มันมีอยู่สี่ขั้น จะอยู่ในขั้นใดขั้นหนึ่ง เพื่อดำเนินไป แล้วก็ขนถ่ายพาเป็นสะพานบุญให้แก่ญาติธรรม ได้เดินตามไป อันนี้เรียกว่าผู้สร้างบารมี ดังนั้นจึงมีการเกื้อกูลแก่ชุมชน โปรยทานให้แก่บุคคลทั้งหลายสมณะชีพราหมณ์คนยากคนจน แบ่งปันความสุข ให้แก่กันและกัน มุ่งไปสู่สาธารณประโยชน์ นี่เรียกว่าผู้สร้างบารมี จึงเกิดมีบารมีดังที่เราได้เห็นอยู่นี้เขาเรียกอนันตบุญ เกิดขึ้น กับผู้ที่กระทำดังนี้ แต่บางรูปบางองค์ท่านก็เมื่อเข้าไปถึง บุญญาฤทธิ์ หรือถึงอนันตบุญ ท่านก็พลิกผันเอาทางปัญญาเพื่อหลุดพ้น อันนั้นเป็นเฉพาะตน จึงเป็นพระปัจเจกกับพุทธเจ้าก็มีอยู่เยอะ แต่เป็นพระสาวกะ ภูมิหรือ เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั้นก็มีมาก แต่ผู้สร้างบารมีอย่างนี้เรียกว่าสร้างแบบพระโพธิสัตว์ เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ก็ไปภพภูมิที่ดีๆ พา ญาติธรรมหรือพาพวกพ้องบริวารไปสู่ความสันติสุข อย่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ก็ไปเกิดในสุคติคือโลกสวรรค์ แล้วก็กลับมาสู่มนุษย์ภูมิ สร้างบุญสร้างบารมีสืบต่อไป และดังที่เราได้เห็นปรากฏอยู่นี้มีอยู่หลายรูปทีเดียว ระหว่าง พระมหาเถระ ศิษย์สายของหลวงปู่มั่นสองรูป คือหลวงปู่ศรีมหาวีโร วัดผาน้ำย้อย กับหลวงปู่ล่าวัดภูเจ้าก้อ ทั้งสองท่านเป็นพระหลวงตา เป็นผู้มีครอบครัวมาก่อน หลวงปู่ศรีเป็นครู มีลูกอยู่หลายลูกคน หลวงปู่ล่าก็เป็นพ่อค้า ก็เรียกว่านายห้อย ค้าวัวค้าควาย หลวงปู่ศรีท่านก็สร้างมหาเจดีย์อย่างใหญ่โต มีบริษัทบริวารมีวัดสาขาไว้เป็นหลายร้อยแห่ง เช่นเดียวกับหลวงปู่หลวงพ่อชา แต่หลวงปู่ล่านั้นท่านบอกว่าข้าพเจ้านะขอเอาธรรม เมื่อไปถึงบุญญาฤทธิ์แล้วขอพลิกกลับมาเป็นธรรม ขออยู่สบายสบาย บุญมันบุญ ปุเพกตปุญญาตามี แต่ว่า มันไม่เกื้อกูล ก็เลยกลับ บุญปุเพกตปุญญาตามีทุกคน แต่ว่าใครจะ พลิกผัน ถ้าพลิกผันก็ไปในทางธรรม แล้วก็สำเร็จลุล่วงไป มักน้อยสันโดษ สุขวิปัสสโก สำเร็จแบบเดินดินกินข้าวไป แต่ผู้สร้างบารมีอย่างนี้เพราะบุญญาฤทธิ์เกิดขึ้น อนันตบุญก็เกิดขึ้น ก็มากมายก่ายกอง กระจายออกไปเหมือนคลื่น เหมือนคลื่นเสียงคลื่นภาพ คลื่นมือถือที่เราใช้อยู่เนี่ย กระจายไปทั่วจักรวาล อันนี้ก็เกิดขึ้นกับบุคคลผู้สร้างบุญบารมีเหล่านี้ ดังที่เราได้เห็น หลวงตาพันธ์ของเรา ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง ที่ได้สร้างบุญบารมี มันบารมีมันเกิดแล้วอะไรมันก็ตามมาตามมา อะไรมันก็ทำได้อย่างง่ายๆ เราเห็นแล้วก็เกิดอัศจรรย์ นั่นแหละเขาเรียกว่าอนันตบุญเกิดขึ้นหรือบุญญาฤทธิ์เกิด จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ไอ้กรรมนั้นมันมันซัดให้เราไปในที่ต่างๆ เมื่อเข้าไปถึงจุดแล้ว ก็ไปตามบุญบารมีเก่าที่ได้สั่งสมมา แล้วก็สนับสนุนกันในปัจจุบันนี้ก็เกิดเป็นบุญเป็นอนันตบุญเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ดังนั้น การที่เราได้มาร่วมในการสร้างเจดีย์ การสร้างเจดีย์นั้น มีเศรษฐีบ้านนอกกับเศรษฐีในเมือง กำลังพนันกันหรือว่าประมูลแข่งกัน เพื่อที่จะสร้างเจดีย์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีพระพระธาตุของสมเด็จพระ ของของพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ เศรษฐีบ้านนอกนั้นมีเงินอยู่เพียงเก้าโกฏ ก็พนันกันไป พอมาถึงวาระของเศรษฐีบ้านนอกว่าเอ้า เก้าโกฏแล้วพวกข้าพเจ้าพร้อมด้วยภรรยาบุตรธิดา ทั้งหมด ลูกหลานเหลนโหลนนี้จะเป็นข้าทาส ดูแลรักษาเจดีย์นี้ไปจนชีวิตจะหาไม่ เมื่อกล่าวอย่างนี้เศรษฐีในเมืองก็เลยจน เอาไม่ได้ ประมูลไปไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะสู้เศรษฐีบ้านนอก เพราะ เอาตัวเองเป็นผู้ดูแลเจดีย์นั้นต่อไป เมื่อสร้างเจดีย์เสร็จแล้วเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่ได้ตกนรก เพราะ การสร้างเจดีย์บรรจุ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระธาตุของพระพุทธเจ้านั้น ก่อให้เกิดสติปัญญา ก่อให้เกิดสติเมื่อเวลาที่จะจุติจากสวรรค์ แทนที่จะลงนรกเพราะมันหมดบุญ ก็เป็นเหตุที่ดึงมาสู่มนุษย์โลกได้สร้างบุญสร้างบารมีสืบไป เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น เศรษฐีบ้านนอกคนนั้นทั้งภรรยาทั้งบุตรธิดา จนกระทั่งมาศาสนาของพระพุทธเจ้าของที่นามว่าโคดมของเรานี้ ภรรยามาเกิดเป็นนางกุลกุลธิดา สามีไปเกิดเป็นนายพรานเนื้อ แล้วก็ไปพบกัน ก็ไปได้ลูกได้เต้าด้วยกันเพราะมูลบริบูรณ์ ไปพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันกันทั้งนั้น นี่เรื่องที่เป็นมา ที่นายพรานเนื้อ แล้วเหตุใดเอาไปอยู่ในสวรรค์แล้ว ภรรยาถึงไม่ได้เกิดเป็นนางกุลธิดา เพราะภรรยานั้น <coughs> เมื่อถึงวาระที่จะ ชีวิตจะหมดจากโลกสวรรค์ ก็ได้พินิจพิจารณาหาที่จะลงมาเกิดด้วยมีสติปัญญา ด้วยอานิสงส์แห่งการสร้างเจดีย์นั้น ก็มองไปดูก็เห็นปราสาท ก็จุติลงมาเกิดในปราสาทของพราหมณ์มหาศาล ส่วนฝ่ายสามีนั้นรื่นเริงบันเทิงอยู่กับ การกับสนมกรมวังกับนางเทพธิดาเป็น ห้าร้อยเป็นบริวารไปในที่ต่างๆ พอถึงคราวที่จะจุติ ก็มีสติว่าเราจะต้องลงไปเกิดในมนุษย์โลก ก็ไปเห็นล้อมฟางไปเห็นอะไรที่ไหนก็ลงเลย ลงทันทีก็ได้เกิดเป็นลูกนายพรานเนื้อ ไม่ได้พินิจพิจารณาใดๆ ดังนั้นเกิดเป็นสตรี ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด จะมีความละเอียดอ่อนกว่าบุรุษเพศ จะทำอะไรก็ละเอียดเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน นั่นเป็น ภูมิธรรมของสตรี เพราะเป็นคนละเอียดอ่อนเป็นแม่ของลูก ธรรมดาดูแลลูกนั้นก็ต้องเอาใจใส่ถี่ที่สุด ทำอย่างไรอุ้มลูกอยู่อย่างนั้น ลูกจะกินนมลูกจะทำอะไร อุ้มกอดอยู่กับอกของแม่อยู่ตลอด ดังนั้นจึงมีความพินิจพิจารณาถี่ถ้วน กว่าบุรุษเพศ นี่คือความเป็นมา ที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสไว้อย่างเด่นชัด ดังนั้นบุคคลใดได้มาช่วยได้มาสร้างได้มาอนุโมทนาบุญ มันก็เป็นมหาบุญเป็นนั้นแล้วก็กลายเป็นอนันต์เป็นบุญญาฤทธิ์และเป็นอนันตบุญแก่เราสืบต่อไปภายหน้า ถึงแม้เราจะไม่ได้บริจาคมากมาย แต่ก็ได้มาบริจาคนิดๆหน่อยๆก็มาอนุโมทนาบุญ ในคราวที่จะทำพิธี อย่างคราวนี้ที่จะยกยอดฉัตร ไปตั้งบนยอดเจดีย์นน สุดยอด หลวงปู่อ่อนเคยกล่าวว่า สร้างอุโบสถทั้งหลัง ถ้ามันยังขาดช่อฟ้า ใครเป็นเจ้าภาพช่อยอดช่อฟ้าเหล่านั้น มันก็ทำให้อุโบสถนั้นสวยสง่า ประดับตกแต่งพร้อม เพียงนิดเดียวแต่มันไปอยู่ในยอด มันก็เป็นยอดแห่งบุญ เกิดเป็นมหาบุญขึ้นกับบุคคลนั้น ดังนั้นบุญ ที่เราสั่งสมอยู่เนี่ยหนึ่งจุลบุญ ให้ทานสมาทานศีล เป็นจุลบุญ ไหว้พระสวดมนต์อบรมภาวนา เป็นมัชฌิมบุญ นั่งภาวนาจนจิตสงบ สงบแต่มันไม่ถึงขั้นอุปจาระอุปอุปจารสมาธิหรือเป็นแบบเจียดเจียด เพราะมันเอกคตารมณ์หรือว่ามันลงไม่เต็มที่ อันนั้น มันก็เป็นมหาบุญ ทีนี้เข้าไปถึงขั้นอุปจารสมาธิ ถึงอัปปนาสมาธิ เอกคตารมณ์อย่างเด็ดเดี่ยว เป็นบุญญาฤทธิ์ แล้วก็เป็นอนันตบุญต่อไป ไม่มีที่สิ้นสุด อย่างหลวงตาพันธ์กิติโสภโณท่านทำอยู่นะ เป็นอนันตบุญหลั่งไหลมาสู่ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้แหละ เพราะท่านสร้างบุญบารมีและเป็นสะพานบุญให้แก่ญาติธรรมญาติพี่น้องทั้งหลาย มาร่วมกันอยู่นี้ไม่ได้เหตุบังเอิญ เราเป็นญาติเกี่ยวข้องกันมาทั้งนั้น เราจึงมารวมกันทั้งพระสงฆ์องค์ชีญาติโยมทั้งหลายแหละ ที่มาพร้อมกันนั้นไม่เหตุบังเอิญทั้งนั้น มันจะต้องเกี่ยวพันกันมาทั้งนั้นจึงได้มาร่วมกันมาอยู่รวมกันอย่างนี้ นั่นเป็นลักษณะนี้ถ้าหากเราเชื่อผลของกรรมแล้ว ก็จะเกิดผลอย่างนี้แหละ เนี่ยการไหว้พระสวดมนต์นั้นจึงเป็นประโยชน์ ให้ทานสมาทานศีลนั้นเป็นต้นของของบุญ เป็นปฐมฤกษ์ เป็นเบื้องต้น เป็นจุลเป็นจุลบุญ เกิดขึ้นกับตัวเรา ไหว้พระสวดมนต์ ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าจนกระทั่ง ถึงมีภาวนาบ้างจิตสงบ บางครั้งบางคราวก็เป็นมัชฌิมบุญ ภาวนาจนกระทั่งจิตสงบ เกิดปิติสุข วิตกวิจารปิติสุข แต่เอกคตานั้นไม่ได้มาก มันก็เป็นมหาบุญ ถ้ามันครบทั้งหมดก็เป็นบุญญาฤทธิ์ ถ้าได้ทั้งฌานได้ทั้งปัญญาเกิดขึ้น มีความสงบนั่งอยู่ได้นาน อนันตบุญก็เกิดขึ้นหลั่งไหลมา จะกล่าวถึงอะไรจะเรียกร้องถึงอะไรอธิษฐานถึงอะไรก็มาได้ ดัง ดังความที่เราตั้งใจต้องการ อย่างนี้ดังที่เราได้เห็นอยู่นี้แหละ เราได้มาชื่นชมบุญบารมี ก็เกิดปิติ ทุกคนมาเห็นก็เกิดปิติสุข เกิดศรัทธาแล้วก็นำมาแห่งความเลื่อมใสเกิดขึ้นกับตัวเรา ดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลายในวันนี้ เป็นเวลาที่ เหมาะสมวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสี่ พระที่อยู่จำพรรษา พระที่ได้ คลอดได้รับ การกฐินได้กรานกฐิน อานิสงส์ก็จะมาสิ้นสุด หมดจากวันนี้ เวลานี้กลางคืนนี้ไป วันพุธนี้ จากวันพุธนี้ไป มันก็หมด หมดอานิสงส์ของพระที่อยู่จำพรรษาได้ได้ได้รับผ้ากฐินและได้กรานกฐิน อุโบสถหน้าก็เปลี่ยนฤดู เป็นฤดูเป็นคิมหันตฤดู จาก เหมันตฤดู ก็เป็นคิมหันตฤดู แล้วก็ไปเป็นวสันตฤดูคือฤดูฝน เหมันตฤดูนั้นคือฤดูหนาว คิมหันตฤดูก็คือฤดูร้อน วสันตฤดูก็คือฤดูฝน ฤดูละสี่เดือน ฤดูฝนก็ตั้งแต่เพ็ญเดือนแปดไปถึงเพ็ญเดือนสิบสอง เอาไปถึงเพ็ญเดือนสี่ ฤดู ฤดูฤดูฝน ฤดูฤดูฝน ก็ไปถึงเพ็ญเดือนสิบสอง จากเพ็ญจากเพ็ญเดือนสิบสองมาถึงเพ็ญเดือนสี่นี่เป็นฤดูหนาว เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ไป วันนี้ก็เป็นวันเพ็ญ เดือนสี่แล้ว ก็เลยทำพิธีนี้ในวันเพ็ญเดือนสี่ ในวันพุธนี้ ก็จะยกยอดฉัตรขึ้นสู่ยอดเสายอดเจดีย์ ที่สูงแปดสิบแปดเมตร ได้กล่าวให้ฟังไปแล้ว ดังนั้น การที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจสวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดมนต์ แล้วฟัง การกล่าวธรรมให้กระแสธรรมแก่ท่าน ก็สมควรแก่เวลา โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ผู้ฟังทุกท่านเทอญ
สาธุ